สำหรับปัญหาโรคริดสีดวงนะครับเป็นปัญหาที่คนไทยเราเป็นกันเยอะ ตัวผมเองเนี่ยฮะ ได้รับคำปรึกษานะได้ได้รับการคนมาขอคำปรึกษาในเรื่องของโรคริดสีดวงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะและส่วนใหญ่เป็นโรคที่คนไทยเราจะไม่ค่อยคุยกันนะครับสำหรับปัญหาโรคริดสีดวงเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เรามีการค้นคว้าและวิจัยเนี่ยร่วมสามปีมาแล้วโดยที่เราทั้งหรือมีการไปค้นคว้าจากข้อมูล ใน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 ฐานข้อมูลของนักวิจัยแล้วก็เราก็ยังมีการไปดูของ ตำราแพทย์แผนไทยที่หมอเมืองเราทั้งหลายได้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 ศึกษาและวิแล้ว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 ปรุงยากันมานะครับจนสุดท้ายเราได้เลือกสมุนไพรที่สามารถมาทำเป็นอาหารเสริมแล้วก็ตอบโจทย์ของริดสีดวงจากนั้นเราได้ทำตัวนี้นะฮะมาทดสอบในหมู่คนข้างตัวและคนใกล้เคียงกันจนกระทั่งมันตอบโจทย์ได้ผลค่อนข้างดีมากนะครับเราเราจึงนำ สมุนไพรตัวนี้มาทำผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่าริจิผมเองก็ค่อนข้างจะดีใจนะครับที่สินค้าริจินั้นได้รับการตอบรับนะครับจาก ผู้ใช้ค่อนข้างจะดีมากนะครับแล้วก็ ทราบมาว่าหลังจากที่การใช้แล้วก็ได้รับคำชมจากผู้ที่ที่เป็นโรคริดสีดวงจริงๆมาเล่าให้ฟังว่าเขาค่อนข้างจะพอใจกับสินค้าตัวนี้อย่างดีมากครับขอบคุณครับ
มีอาการมา สิบสาม ปีแล้วนะคะ สาเหตุก็เนื่องจากการผ่าตัดนะคะ คิดว่าระบบลำไส้น่าจะรวน คือมีการหยุดทานอาหารไป สอง วัน พอเราอยากจะขับถ่ายนะคะ เราก็ไปนั่งที่ห้องน้ำ เรานั่งนาน แล้วเราก็เบ่งออกมา แล้วทีนี้ รู้สึกว่าปวดท้อง ปวดท้องแต่ไม่มี ไม่มีอะไรออกมาจากท้องเราอะค่ะ จากวันนั้นก็มีติ่งเหมือน เหมือนมีติ่งอะไรออกมา ก็เป็นระยะเวลา สิบสาม ปีนะคะ ที่เจ้าติ่งเนี่ยอยู่กับเรามาตลอด อย่างส่วนตัวเป็นคนชอบนั่งสวดมนต์ไหว้พระ เวลานั่งมันก็จะไม่สะดวก มันรู้สึกอึดอัดเนาะ แล้วโดยเฉพาะเวลาถ้าวันไหนระบบขับถ่ายเกินสองครั้ง หรือว่าวันไหนท้องเสียนะคะ วันนั้น จะมีการอักเสบเกิดขึ้น ก็คือจะ จะบวม จะบวมหนักกว่าเดิม บางทีก็มีเลือดออกมา การรักษาก็ได้มีการใช้ทั้งยาแผนปัจจุบัน ยาแผนโบราณ ยาสมุนไพร ทั้งทานแล้วก็ทา ก็ไม่ได้ผลอะไรค่ะ ท้องเสียอีก แล้วมันอักเสบหนักมาก ทีนี้มีไข้ จนวันหนึ่งท่านด็อกเตอร์ก็ให้ผลิตภัณฑ์ริจิมาลอง ก็เริ่มทานมื้อแรกก็คือหลังอาหารเช้านะคะ เช้ากลางวันเย็นครบสามมื้อ ท่านด็อกเตอร์ก็แนะนำ อีกวิธีหนึ่งก็คือว่าในช่วงเย็นให้ลองเอานิ้วดันเจ้าติ่งเนี่ยเข้าไปข้างในดูนะ พอตอนเย็นตอนอาบน้ำเราก็ลองทำดูอะค่ะ มันก็เข้าไปนะคะ เราก็นอนตื่นเช้ามา ก็เจ้าติ่งนี้ก็ไม่ออกมาอีกเลยค่ะ ตอนนี้ก็รวมเวลาจะสามเดือนแล้ว ไม่มีกลับมาอีกเลยค่ะ ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตปกติดีสบาย จะเดินจะนั่งหรือเวลาท้องเสียเข้าห้องน้ำบ่อย ตอนนี้ก็ไม่เกิดอาการที่แบบกังวลเกี่ยวกับเจ้าติ่งนี้อีกแล้วค่ะ